มาตัดเล็บเจ้าพวกเด็กห้ามิกันค่ะ เลี้ยงแมวมาสิบกว่าปีแมวยี่สิบกว่าตัวเนี่ยอยากบอกว่าเล็บแมวเด็กเป็นอะไรที่เจ็บมากค่ะ เพราะว่าเขายังควบคุมเล็บไม่ค่อยได้ค่ะ เวลาเขามาเล่นกับเราเขาก็จะทิ้งรอยแผลไว้แบบนี้ ล่าสุดยายทั้งแขนทั้งขาลายไปหมดฝีมือเจ้าพวกห้ามิ มาเริ่มที่พี่ย่าก่อนเลยค่ะ สมเป็นพี่สาวคนโตเพราะว่าตัดง่ายสุดเลย เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆมาก มีบนอุบอิบนิดหน่อยค่ะ แต่ถือว่าง่ายมากเมื่อเทียบกับมีอื่น มิแรกผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มาต่อที่มิที่สองยายมิเกล คนนี้จังหวะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าแอบไปอุ้มมาตอนนางเพิ่งตื่น เกลก็เลยยังมึนๆอึนๆอยู่ค่ะ ยังไม่ดิ้นมาก แต่พอได้สติเท่านั้นแหละทั้งดิ้นทั้งกรี๊ดใหญ่เลย ดีนะที่ยายตัดใกล้เสร็จแล้ว ต่อไปก็เล่นกับยายได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ มิที่สามแมวส้มตัวตึงเจ้าหนูมิคัง แต่ดันตัดง่ายกว่าที่คิดยืนให้ตัดนิ่งๆเฉยเลย เจ้าส้มเนี่ยที่จริงก็ไม่ได้ดื้อมากขนาดนั้นนะคะ ถ้าเทียบกับพี่มีย่าแล้วพี่มีย่าดื้อกว่า เดี๋ยวรอคลิปแนะนำตัวเจ้ามีคังค่ะ ขอโทษที่ลงช้าด้วยนะคะ ช่วงนี้ยุ่งสุดๆใครยังไม่ได้ดูคลิปแนะนำตัวพี่มีย่ากลับไปดูได้นะคะ พรุ่งนี้เราน่าจะลงแนะนำตัวมีที่สองนั่นก็คือเจ้ามิลิ ตัดมีคังเสร็จแล้วครับ เห็นหน้าดื้อๆแบบนี้แต่ก็เรียบร้อยนะ ต่อไปจะเป็นตัวที่ตัดยากแล้วค่ะ อันดับที่สองก็คือเจ้ามิโซ แค่ตัดลงไปฉับแรกก็ปีนป่ายเป็นลิงเลย อยากบอกว่าเจ้ามิโซเนี่ยเป็นแมวที่กินยาก็ยากตัดเล็บก็ยากทำอะไรก็ยากหมดเลย ง่ายอยู่อย่างเดียวค่ะ คือเวลากินข้าวแต่มากินเป็นคนแรกเสมอค่ะ ไม่ต้องแปลกใจทำไมนางตัวใหญ่ขนาดนี้ กินจุมากๆ ตัวใหญ่แรงเยอะสุดๆ ไม่อยากคิดสภาพตอนโตเลยค่ะ น่าจะจับยากน่าดู ตัดไปตัดมาตัดไม่ได้สักทีค่ะ สุดท้ายเราได้ทริคการเจรจา
ค่ะค่ะค่ะดูหน้าค่ะแป๊บนึงเก่งไหมคะหนูเก่งไหมหนูเก่ง หนูเก่งไหมคะหนูเก่งไหมคะหนูคนเก่งใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ที่แท้ก็เป็นแมวบ้ายอนี่เอง พอชมว่าเก่งหน่อยเนี่ยนิ่งเลยนะ มาที่คนสุดท้ายยายมิลิ ยกให้เป็น number one แมวที่ตัดเล็บยากที่สุดในห้ามิ ดูคลิปเอาเองเลยค่ะว่านางดิ้นเก่งขนาดไหน ที่จริง take เนี่ยเป็น take ที่สองแล้วนะคะ take แรกใช้เวลาสิบนาทีตัดไม่ได้สักเล็บเลย แต่ take ที่สองแรงอาจจะเริ่มหมดแล้วค่ะนางก็เลยดิ้นน้อยลง นี่ขนาดน้อยลงแล้วนะ พลังงานเหลือล้นจริง ๆ ค่ะตัดไปก็นึกถึงคลิปตอนเด็กของนางค่ะ ที่ให้คุณหมอตัดให้ ตอนนั้นยังฤทธิ์ไม่เยอะมากค่ะ แต่ขี้โวยวายสุดๆ ตัดเล็บเสร็จแล้วก็ให้รางวัลซะหน่อย วันนี้ให้เป็นวิตามินแมวเลียตัวใหม่ของพามี่ ออกใหม่มาถึง หก สูตรเลยค่ะ แต่ละสูตรก็จะมีประโยชน์แตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันคือแต่ละสูตรเขาผลิตจากเนื้อไก่และก็เนื้อทูน่าแท้ๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ เราก็เลยจะให้เป็นสูตรเสริมภูมิตัวนี้ ตอนแรกจะให้แค่ห้ามิค่ะ แต่พอฉีกซองเท่านั้นแหละเกิดปรากฏการณ์แมวรุม อยู่ดีๆ แมวก็มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าวิตามินแมวเลียตัวเนี้ย แมวเด็กกินได้แมวโตกินดี อร่อยแมวรุมแถมมีประโยชน์สุดๆ อย่างสูตรที่เราให้เด็กๆทานวันนี้ก็จะมีวิตามินรวมช่วยเสริมภูมิ แถมมีคอลลาเจนจากปลาเต็มๆ น้องแมวบ้านไหนทานน้ำน้อยก็ทานได้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีน้ำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีธัญพืช ไม่ปรุงรสแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยค่ะ เราเลยสามารถให้เด็กๆทานได้อย่างสบายใจ เดี๋ยวเราขอตัวไปแกะเพิ่มให้เด็กๆอีกหลายๆซองก่อนนะคะ ตอนนี้แมวรุมไม่ไหวแล้ว